สวัสดีค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่เราได้พบกัน ก็จะมาเรียนในบทที่ 8 เรื่องการบัญชีสำหรับกิจการอุตสาหกรรม นักศึกษาเปิดหนังสือตามเลยนะคะ เราได้เรียนไปแล้วในเรื่องของการบัญชีสำหรับกิจการขายบริการตอนมิดเทอม แล้วก็ครั้งที่ผ่านมาเราก็ได้เรียนการบัญชีสำหรับกิจการซื้อขายสินค้าและภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องการบัญชีที่เราจะต้องคิดต้นทุนของการผลิตสินค้า เราจะเป็นธุรกิจผลิตสินค้านะคะ ให้นักศึกษาเนี่ยคิดต้นทุนว่าสินค้าที่เราผลิตเนี่ยมีต้นทุนเท่าไหร่ ซึ่งส่วนประกอบของ ต้นทุนการผลิตจะมี 3 ตัวนะคะ ได้แก่อันที่ 1 ค่าวัตถุดิบทางตรงนะคะ ค่าแรงงานทางตรง แล้วก็ค่าใช้จ่ายการผลิตนะคะ ค่าวัตถุดิบทางตรงเนี่ยนะคะ ความหมายของมันก็คือวัตถุดิบที่เป็นส่วนประกอบสำคัญในการผลิตสินค้า แล้วก็ต้องมีมูลค่าสูงสุดเมื่อเทียบกับส่วนประกอบอื่นๆ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือสามารถคิดเป็นต้นทุนของสินค้าได้อย่างถูกต้อง สามารถบอกได้ว่าสินค้าชิ้นนี้ใช้วัตถุดิบทางตรงไปกี่บาทนะคะ วัตถุดิบทางตรงที่จะถือเป็นต้นทุนของสินค้าเนี่ยนะคะ เราจะ ต้องหาวัตถุดิบทางตรงที่ใช้ไปในระหว่างงวดบัญชี การหาวัตถุดิบทางตรงที่ใช้ไป เราจะหาได้จากสูตรที่บอกว่าวัตถุดิบต้นงวดบวกซื้อสุทธิแล้วก็ลบด้วยวัตถุดิบปลายงวด แล้วนักศึกษาก็ต้องมาหาซื้อสุทธิอีก ว่าซื้อสุทธิเนี่ยจะประกอบด้วยซื้อวัตถุดิบบวกค่าขนส่งเข้าหักส่งคืนแล้วก็ส่วนลดลับนะคะ ในทางตรงกันข้ามเนี่ยนอกจากวัตถุดิบทางตรงแล้วมันยังมีวัตถุดิบอีกประเภทหนึ่งที่เป็นส่วนประกอบในการผลิตสินค้า แต่ว่ามีมูลค่าไม่มาก ไม่สามารถบอกได้ว่าสินค้าชิ้นนี้ใช้วัตถุดิบตัวนี้ไปเท่าไหร่ ซึ่งเราเรียกวัตถุดิบตัวนี้ว่าวัตถุดิบทางอ้อม เช่นกาว น้ำมัน น้ำมันหล่อลื่น ยางนะคะ ยางมะตอย ตะปู สี ที่ใช้ในการผลิตสินค้า แต่ว่าใช้น้อยบอกไม่ได้ว่าใช้ไปเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยวัตถุดิบทางอ้อม เราเลยถือว่าให้มาอยู่ในหัวข้อของค่าใช้จ่ายการผลิตนะคะ ไม่เป็นหัวข้อเอกเทศ แต่ค่าวัตถุดิบทางตรงจะเป็นหัวข้อเดียวต่างหากแยกออกมาเลย แต่วัตถุดิบ ทางอ้อมจะถือเป็นค่าใช้จ่ายการผลิตนะคะ ต่อมาต้นทุนตัวที่2ก็คือค่าแรงงานทางตรง ค่าแรงงานทางตรงหมายถึงค่าแรงงานที่นะคะจ่ายให้กับคนที่ทำการผลิตสินค้าได้จับได้ต้องได้ทำการผลิตนะคะ แล้วก็สามารถบอกได้ว่าคนนี้ ค่าแรงงานของคนเนี้ยใช้ไปกี่ชั่วโมง ชั่วโมงละเท่าไหร่ เราสามารถบอกได้ว่าสินค้าชิ้นนี้ใช้ค่าแรงงานไปเท่ากับกี่บาทนะคะ ในทางตรงกันข้ามเช่นเดียวกับค่าวัตถุดิบทางตรงนะคะ ก็จะมีค่าแรงงานทางอ้อม ค่าแรงงานทางอ้อมก็คือค่าแรงงานที่จ่ายให้กับคนที่ช่วยให้การผลิตสินค้าเป็นไปได้ด้วยดี แต่ว่าไม่ได้เป็นคนที่ทำการผลิต เช่นเงินเดือน ผู้ควบคุมคนงาน ค่าแรงงานของคนงานที่ทำการซ่อมบำรุงเครื่องจักร เงินเดือนของพนักงานทำความสะอาดโรงงาน ซึ่งพวกนี้ไม่สามารถบอกได้ว่าใช้ค่าแรงงานพวกนี้ไปหน่วยละเท่าไหร่ ในหน่วยของสินค้าบอกไม่ได้ว่าใช้ไปเท่าไหร่ มัน ใช้รวมๆกันนะคะ เราก็เลยให้อยู่ในหัวข้อค่าใช้จ่ายการผลิตเช่นเดียวกับค่าวัตถุดิบทางอ้อมนะคะ สรุปว่าค่าแรงงานทางอ้อมกับค่าวัตถุดิบทางอ้อมจะอยู่ในหัวข้อค่าใช้จ่ายการผลิตเช่นเดียวกันนะคะ หัวข้อที่3 ต้นทุนตัวที่3 ก็คือค่าใช้จ่ายการผลิตนะคะ ค่าใช้จ่ายการผลิตเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในโรงงานนะคะ ยกเว้นค่าวัตถุดิบทางตรงกับค่าแรงงานทางตรงนะคะสำหรับค่าวัตถุดิบทางอ้อมเห็นไหมคะ ที่ครูบอกว่าจะอยู่ในหัวข้อค่าใช้จ่ายการผลิตก็จะมาอยู่ตรงนี้ ค่าแรงงานทางอ้อมก็จะมาอยู่ในหัวข้อค่าใช้จ่ายการผลิตนะคะ นอกนั้นค่าใช้จ่ายการผลิตก็คือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในโรงงาน จะสังเกตเห็นว่า หัวข้อ ค่าใช้จ่ายที่อยู่ในค่าใช้จ่ายการผลิตอะค่ะ จะมีคำว่าโรงงาน มีคำว่าเครื่องจักรนะคะ แล้วก็ต้องเป็นค่าใช้จ่าย แต่ถ้ามีคำว่าล่วงหน้านะคะ หรือว่าค้างรับ หรือว่าค้างจ่าย อะไรพวกนี้จะไม่ถือเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าใช้จ่ายจะมีคำว่าค่าอยู่ข้างหน้า แล้วก็มีคำว่าโรงงาน หรือไม่ก็เครื่องจักร ไม่รวมถึงค้างรับ ค้างจ่าย หรือว่ารับล่วงหน้าอะไรพวกนี้ไม่เอานะคะ เอาเฉพาะที่มันเป็นหมวด 5 ค่าใช้จ่ายของโรงงานนะคะ เนี่ยก็กล่าว อย่างนี้ก็จะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ พอสมควร ต่อไปนี้นักศึกษาดูรูปนะคะ วัตถุดิบเมื่อกี้ครูบอกว่ามีวัตถุดิบทางตรงกับทางอ้อมใช่ไหมคะ วัตถุดิบทางตรงก็จะถือเป็นต้นทุนสินค้าทันทีเลย ส่วนวัตถุดิบทางอ้อมจะมาอยู่ในหัวข้อค่าใช้จ่ายการผลิตนะคะสำหรับค่าแรงงานก็จะมีค่าแรงงานทางตรงกับค่าแรงงานทางอ้อม ค่าแรงงานทางตรงก็จะถือเป็นต้นทุนทันทีเลย ส่วนค่าแรงงานทางอ้อมก็จะอยู่ในหัวข้อค่าใช้จ่ายการผลิตก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมารวมค่าวัตถุดิบทางตรง ค่าแรงงานทางตรง แล้วก็ค่าใช้จ่ายการผลิต 3 ตัวนี้รวมกันเรียกว่าต้นทุนการผลิตนะคะ สินค้าคงเหลืออันนี้ผ่านไปได้เลยค่ะไม่สำคัญ สินค้าคงเหลือของกิจการอุตสาหกรรมก็คือจะประกอบด้วยวัตถุดิบทางตรง แล้วก็วัสดุโรงงานนะคะ คงเหลือ สินค้าระหว่างผลิตที่ยังทำไม่เสร็จ แล้วก็สินค้าที่ทำเสร็จแล้วเรียกว่าสินค้าสำเร็จรูปนะคะ เรามาดูรูปอันนี้ ถ้าเกิดว่ารูปที่มีขีดตามแนวตั้งเนี่ยนะคะ มันจะเป็นสินค้าที่ผลิตจากงวดที่ก่อน แล้วก็ยังระบายสีไม่เต็มก้อน มันก็เลยยังไม่เสร็จ เราก็เรียกมันว่าสินค้าระหว่างผลิตต้นงวดนะคะ อันนี้จะยังระบายสีตั้งแต่งวดที่แล้วยังไม่เสร็จนะคะ แล้วในงวดนี้เนี่ยที่เรามาทำต่อจะเป็นขีดเฉียงเฉียง จะพบว่าเราทำต่อในงวดนี้อีกเศษ1/3 แล้วก็ในงวดนี้ก็ทำได้อันหนึ่งนะคะ เต็มเลยระบายสีแบบเฉียงเฉียงอันหนึ่ง แล้วก็ระบายสีแบบเฉียงเฉียงอีกครึ่งก้อนนะคะ เราก็เลยนะคะพบว่า สินค้าที่ทำเสร็จในงวดนี้ก็จะมี2อันนะคะ อันหนึ่งทำจากงวดที่แล้ว แล้วก็มาทำต่อในงวดนี้ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือทำในงวดนี้และเสร็จในงวดนี้ ส่วนอันนี้ทำในงวดนี้แต่ว่าไม่เสร็จนะคะ เราจะเรียกว่าสินค้าระหว่างผลิตปลายงวด ตรงนี้ยังไม่ได้ทำเลยนะคะ ก็จะพบว่าสินค้าที่ทำเสร็จในงวดนี้มี2ก้อนนะคะ งบการเงินของกิจการอุตสาหกรรมเราจะมาเน้นที่งบนี้เลยค่ะ มาเน้นที่งบต้นทุนผลิตนะคะ งบต้นทุนผลิตอันนี้จะต้องออกสอบให้นักศึกษาทำงบต้นทุนผลิตงบนี้นะคะ ก็เขียนหัวกระดาษ3บรรทัดบอกว่าบริษัทอะไรนะคะ แล้วก็บอกชื่องบว่างบต้นทุนสินค้าที่ผลิตนะคะสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ 31 ธันวาคม 25x1 ขั้นที่ 1 นักศึกษาก็ต้องหาวัตถุดิบทางตรงใช้ไปนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เวลาสอบสามารถเปิดหนังสือดูได้ เพราะว่าให้สอบออนไลน์ นักศึกษาก็เปิดหนังสือดูได้ วัตถุดิบทางตรงใช้ไปก็เริ่มจากวัตถุดิบทางตรงคงเหลือต้นงวด 15,200 บวกซื้อวัตถุดิบสุทธินะคะ ซื้อวัตถุดิบสุทธิก็เท่ากับซื้อ 142,000 นะคะ บวกค่าขนส่งเข้าซึ่งเป็นศูนย์ ก็รวมเป็นนะคะ ยอดซื้อบวกค่าขนส่งเข้าเท่ากับ 142,000 หักส่งคืนและส่วนลดรับไม่มี ถ้ามีก็เอา2ตัวนี้มาหักจากยอดซื้อด้วยนะคะ ก็จะได้ยอดซื้อสุทธินะคะ จากนั้นเราก็เอายอดซื้อสุทธิ 142,000 มาบวกกับวัตถุดิบต้นงวด เป็นวัตถุดิบที่มีไว้เพื่อใช้ทั้งสิ้น 157,200 แล้วก็นำวัตถุดิบทางตรงคงเหลือสิ้นงวด 20,200 มาหักนะคะ ก็จะได้เป็นอะไรคะ วัตถุดิบใช้ไปนะคะ จากนั้นเราก็เอาค่าแรงงานทางตรงในโจทย์เลยค่ะมาใส่นะคะ แล้วก็หัวข้อที่ 3 ก็คือค่าใช้จ่ายการผลิตนะคะ ค่าใช้จ่ายการผลิตเราก็เลือกดูจากโจทย์ว่าจะต้องมีคำว่าค่าอยู่ข้างหน้า มีคำว่าโรงงาน มีคำว่าเครื่องจักรนะคะ ค่าเสื่อมราคานะคะ ค่าเสื่อมราคาเป็นค่าใช้จ่าย ค่าเสื่อมราคาของโรงงานเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ถ้าเป็นค่าเสื่อมราคาสะสมเราจะไม่เอามาอยู่ในหัวข้อค่าใช้จ่ายการผลิตนะคะ เพราะว่าค่าเสื่อมราคาสะสมเป็น ตัวที่หักจากสินทรัพย์ที่มันเสื่อมราคาสะสมนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ ค่าแรงงานทางอ้อมนะคะ ค่าใช้จ่ายอื่นๆเนี่ยค่ะ ตามอ่านตาม <coughs> ตัวอย่างเลยนะคะ ก็รวมค่าใช้จ่ายการผลิตเท่ากับ 50,000 จากนั้นนักศึกษาก็นำค่าวัตถุดิบทางตรงใช้ไป ค่าแรงงานทางตรง แล้วก็ค่าใช้จ่ายการผลิตรวมกันเรียกว่ารวมต้นทุนการผลิต แล้วนักศึกษาก็เอาสินค้าระหว่างผลิตต้นงวดที่ในโจทย์จะให้มานะคะ มาบวกนะคะ ก็จะเป็นรวมต้นทุนของสินค้าระหว่างผลิตทั้งหมดนะคะ เราก็หักด้วยสินค้าระหว่างผลิตสิ้นปีก็จะกลายเป็นต้นทุนสินค้าที่ผลิตนะคะ อันนี้ก็ได้1งบละที่ต้องทำในตอนสอบนะคะ ยากไหมคะ ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวมีตัวอย่าง แล้วก็จะเฉลยให้นักศึกษาในไลน์กลุ่ม ต่อไปนะคะ มาดูแผนภาพให้เข้าใจยิ่งขึ้นว่าส่วนประกอบของต้นทุนก็จะมีค่าวัตถุดิบทางตรง ค่าแรงงานทางตรง แล้วค่าใช้จ่ายการผลิตรวมกันเรียกว่าต้นทุนการผลิตในปัจจุบันนะคะ จากนั้นก็นำสินค้าระหว่างผลิตต้นงวดมาบวกอีกนะคะ ก็จะกลายเป็นต้นทุนสินค้าระหว่างผลิตทั้งสิ้นทั้งของงวดที่แล้ว แล้วก็ของงวดนี้ แล้วก็จะแยกต้นทุนสินค้าระหว่างผลิตทั้งสิ้นเนี่ยออกเป็นต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จที่ทำเสร็จแล้วกับสินค้าระหว่างผลิตที่ยังทำไม่เสร็จตอนสิ้นปีนะคะ ต่อไป <coughs> งบแสดงฐานะการเงินก็ยังไม่เอานะคะ ไม่ได้ออกสอบ มาข้ามมาตรงนี้เลยค่ะ มาดูตัวอย่าง ของข้อที่1 โจทย์ก็ให้อะไรมาคะ ให้วัตถุดิบสินค้าระหว่างผลิตและสินค้าคงเหลือต้นงวด อันนี้1มกราปลายงวดนะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะให้รายการต่างๆมา ที่สำคัญก็คือให้นักศึกษาเนี่ยทำการคัดเลือกว่าอันไหนคือค่าใช้จ่ายการผลิตนะคะ นักศึกษาทำตาม pattern แบบฟอร์มที่ pattern ตามหน้านี้เลยนะคะ หน้านี้ค่ะ หน้านี้เลยนะคะ หน้านี้หน้า6นะคะ แล้วก็มาดูค่าใช้จ่ายการผลิตว่ามีอะไรบ้าง ก็เห็นไหมคะ ซื้อวัตถุดิบสุทธินี่เขาให้มาเลย เราไม่ต้องมาเอาซื้อบวกค่าขนส่งเข้าหักส่งคืนส่วนลดรับนะคะ ค่าแรงงานทางตรงก็ให้มา อันนี้ก็คือค่าใช้จ่ายการผลิตนะคะ ค่าวัตถุดิบทางอ้อม ค่าขนส่ง ออกไม่ใช่เป็นค่าใช้จ่ายการผลิตนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการผลิตนะคะ อันนี้ค่าซ่อมแซมโรงงานและเครื่องจักรเป็นนะคะ เพราะมีคำว่าโรงงานและเครื่องจักร แล้วก็มีคำว่าค่าอยู่ข้างหน้า ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดโรงงานก็มีคำว่าโรงงานอยู่ข้างหน้า ค่าเบี้ยประกันโรงงานก็มีโรงงานนะคะ ก็เลยถือเป็นค่าใช้จ่ายการผลิต จากนั้นค่าเบี้ยประกันสำนักงานนี่ไม่ใช่นะคะ ถือเป็นค่าใช้จ่ายขายและบริหารไม่เอา ค่าผลประโยชน์พนักงานก็ไม่เอานะคะ ไม่ใช่เกี่ยวกับการผลิต ค่าสาธารณูปโภคสำนักงานก็ไม่เอา เพราะไม่เกี่ยวกับการผลิต ค่าสาธารณูปโภคโรงงานเอานะคะ เพราะว่าเกี่ยวข้องกับการผลิต ค่าเสื่อมราคาโรงงานเอานะคะ เพราะว่าเกี่ยวกับการผลิต ค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรเอานะคะ เพราะว่าเกี่ยวกับการผลิตนะคะ แล้วก็อุปกรณ์สำนักงาน ค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์สำนักงานไม่เอา ไม่เกี่ยวกับการผลิต เงินเดือนพนักงานขายไม่เอา เป็นค่าใช้จ่ายในการขาย ค่านายหน้าพนักงานขายก็ไม่เอานะคะ เป็นค่าใช้จ่ายในการขาย เงินเดือนผู้จัดการฝ่ายผลิตก็เอานะคะ เป็นอะไรคะ เป็นต้นทุนค่าใช้จ่ายการผลิต วัสดุสำนักงานใช้ไปก็ไม่เอานะคะ เดี๋ยวก็ทำนักศึกษาก็ทำอันนี้ออกมาเป็นงบต้นทุนผลิต เดี๋ยวครูจะเฉลยให้ดูในไลน์กลุ่มนะคะ สำหรับบทนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ